เฮ้ยที่นี่ที่ไหนแล้วเนี่ยนี่มันเรือนี่นี่เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง คือฉันฉันกินข้าวอยู่แล้วก็หลับไปแป๊บหนึ่งนะแล้วฉันฉันเหมือนแบบโดนอุ้มมาแล้วตื่นมาอีกทีก็อยู่บนเรือแล้วนะคะนี่ฉันกำลังจะไปไหนแล้วเนี่ยข้างหน้าเป็นภูเขานะคะเอ้ยมันดูเงียบเหงามันดูเศร้าซึมมันดูเงาง่อยมันคือแบบน่ากลัวนะคะแล้วเรือจะพาฉันไปไหนแล้วเนี่ยเรือผีสิงเป้าค้าไม่มีใครขับเลยอ่ะอ้ายเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงตกเรือไม่เรือจ๋าช่วยฉันด้วย เรือรอด้วย เราจะไปฝั่งนู้นนะคะนี่หมาเดินบนน้ำได้โคตรเจ๋งนะคะเควิ่งได้ก็ไม่บอกนะคะเออปล่อยให้เดินช้าอยู่ต้องนานนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ทางข้างหน้านั้นนะมันจะมีข้าวฉันกินหรือเปล่าฉันหิวข้าวมากเลยเฮ้ยไอเจ้าของเฮงซวยมึงอาจทำกับฉันได้ยังไงนะคะอ้าวกระจกเหรอเฮ้ยนี่มันใครเนี่ยเฮ้ยเอาเอาข้าวฉันกินหน่อยดิฉันหิวข้าวมากเลยไม่มีใครเอาข้าวฉันกินเลยนะคะขอวิ่งอ้อมก่อนเขาทำอะไรกันอ่ะเขาเตะบอลกับหมาเหรอโอ้ ที่นี่เขารักหมากันนะคะเราจะมาเตะบอลกันดีกว่าคุณผู้ชมมาเตะบอลเข้าโกไปเออจุ๊บจุ๊บจุ๊บมาดิมาดิมาดิเออมาดิเอ้ย เจ้าของนายเป็นมนุษย์ต่างดาวปะเนี่ยทำให้ตัวสีน้ำเงินชะ น่ากลัว เฮ้ยอย่ามาแย่งบอลฉันนะไอหมาโง่ออกไป มาเลยนี่เป็นยังไงอ้าวใครเตะได้วะฉันเตะฉันนี่ฉันเตะได้ฉันเตะได้มามึงอย่ามาแย่งสิ สีเหมือนกันด้วยนายสนใจเอาหมาไปเลี้ยงสักตัวหนึ่งไหม ตอนนี้ฉันเหงาหงอยมากเลยฉันโดนเจ้าของทิ้งมา มาเตะบอลกันมาดิมาดิแย่งมาแย่งมามีวันนี่ไปเตะเข้าโกนี่บิงโกเลยค่ะไปดีกว่าพวกปัญญาอ่อนนะคะปล่อยให้มันเล่นกันไปค่ะเราไปกันดีกว่าเฮ้ยหมาน้อยอย่างฉันเนี่ยอะไรอ้อยเดี๋ยวก่อนนะหมาลอยได้ หมาลอยได้ค่ะนี่แหละความฝันของฉันนะคะฉันอยากจะเป็นหมาบินได้อะไรไก่เหรอกระตักกระตักตักกินได้ปะเนี่ยเฮ้ยกินได้ปะวะหิวพอดีเลยอ่ะกินได้ไหม ไปดีกว่านะคะอย่าบอกนะโอ้ my god เตรียมตัวบินปึ้งเรียบร้อยค่ะตรงนี้มีอะไรมีที่นอนนะคะฉันขอนอนพักก่อนได้ไหมอ่ะฉันคิดถึงเจ้าของมากเลยฉันขอนอนพักแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้ฉันง่วงนอนแล้วฉันก็ท้อแท้ห่อเหี่ยวหัวใจมากเลยกู๊ดไนท์หลับฝันดีค่ะหลับแบบไม่หลับตานะคะเหมือนตายตาไม่หลับ โอเคฉันตื่นแล้วโอ้เดี๋ยว นี่ขนาดตื่นแล้วนะตัวมึงยังไอ้นี่เลยนะคะไปจะไปหาอะไรกินดีกว่าคุณผู้ชมถึงตัวฉันจะยังไม่ตื่นนะคะแต่ตัวฉันก็สามารถถลายลงไปได้ตรงนี้มีอะไรให้กินอ๋อมีที่นอนอ้าวแล้วเด้งขึ้นมาได้ไงอ่ะอ๋อนี่คือสปริงเหรอคะอุ้ยเก๋ว่ะที่นี่เขาเก๋นะคะไม่เอาฉันไปหาอะไรกินก่อนนะคะมีอะไรให้ฉันกินบ้างเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชมนี่แหละเนื้อนะคะกินได้ปะเนี่ยโอเคตอนนี้ฉันกินได้แล้วนะคะจะขอกินก่อนไม่ไหวแล้วหิวมากเลยเจ้าของเก่าฉันน่ะเลี้ยงฉันแบบอดๆอยากๆนะคะ หวยออกก็ถึงให้กินนะคะถ้าเราให้หวยเขาถูกเขาก็ให้กินถ้าเราให้หวยเขาไม่ถูกเขาก็ไม่ให้เรากินนะคะเราเป็นหมาที่แบบเศร้าซึมเหงาหงอยมากเลยค่ะขอกินนมก่อนยำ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 บำรุงกระดูกนะคะโอเค เฮ้ยอันนี้บ้านหมาเหรอว้าวเล่นเลยนะคะสนุกจังโอ้ My God ว้ายสนุกจังเอ้ยสนุกเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ภารกิจของเรานะคะภารกิจของเราก็คือตามหาเจ้าของที่แท้จริงนะคะเอ้าเอ้าเอ้าใครอยากเอาเราไปเลี้ยงบ้างเฮ้ยมีหมาอะไรเนี่ยหมาชิโร่เหรอหมาชิโร่นะคะเองจะมาน่ารักแบบข้าไม่ได้นะคะ เซอร์สนใจเอาเราไปเป็นเจ้าของไหมฮะสนใจเปล่าพี่สนใจไหมเมื่อกี้เราเจอกันตรงตู้กระจกอะค่ะสงสัยสงสนใจเอาเราไปที่ไปไปเป็นเจ้าของไหมคะ มึงไม่สนใจกูเลยนะคะเฮ้ยพี่แต่งตัวเก๋ว่ะอ้าวเป็นหมาเฉยนะคะเออจากคนก็กลายเป็นหมานะคะหรือว่าเราคือคนวะเออก็อาจจะเป็นได้นะคะนี่ลอยไปเลยค่ะเฮ้ยดูเหมือนว่ามนุษย์มันจะเล่นน้ำกันนะคะนี่เลยฉันขอเล่นบ้างนะคะเฮ้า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 นี่สนุกจังสนุกจังเลยค่ะโอ้ยนอนพักผ่อนก่อนนะคะวันๆสบายนะคะกินแล้วก็นอนฉันดีใจมากเลยที่ฉันมาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะโอ้ยที่นี่มันเหมือนเป็นแบบศูนย์พักพิงชีวิตจิตใจของเรานะคะนอนพักผ่อนยาวๆไปเลย เฮ้ยฉันไม่สนใจแล้วเจ้าของกงเจ้าของเก่านะคะเจ้าของเก่าเฮงซวยนะคะนอนดีกว่า ตื่นแล้วดีกว่านะคะตื่นแล้วมากินดีกว่านะ นี่ไงเนื้อชิ้นโตนะคะได้เวลาที่ฉันกินมัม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  อะมัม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 อะมัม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 อร่อยจริงๆเลยอร่อยแบบหยุดไม่ได้นะคะกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินฉันจะทำให้ฉันโตไวขึ้นแล้วถ้าฉันโตฉันก็จะไปตบหน้าตบหน้าเจ้าของเก่านะคะไปกัดเจ้าของเก่าเลยวิ่งไล่กัดมันนะคะตัวนี้ก็มีอาหารเม็ดนะคะไม่ได้กินนานแล้วอาหารเม็ดนะคะเออกินเขาก่อนโอ้อร่อยมากเลยอาหารเม็ด ไม่เคยกินเลยอ่ะเจ้าของเก่าไม่เคยซื้อให้ฉันกินเลยอร่อยมาก กินน้ำต่อกินน้ำหน่อยสิหิวน้ำกระหายน้ำมากเลยนะคะเมื่อกี้นั่งเรือมาร้อนก็ร้อนกินน้ำดับร้อนหน่อยนะคะเฮ้ยนี่หมาอะไรเนี่ย หมาอะไรอะหมาสติ๊ดหรอโอ้ยหมาสติ๊ดแบบนี้ต้องเห่ามันสักหน่อยนะคะนี่เลยประกาศประกาศจ่าฝูงเลยค่ะว่าใครคือจ่าฝูงค่ะเห่าเลยห้อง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 เจ๊เจ๊จะเลือกใคร เจ๊จะเลือกใครระหว่างไอหมาต่างดาวกับหมาปกติอย่างฉันเนี่ยเลือกใครให้เจ๊หูกระต่ายเลือกหน่อยดูโอ้เลือกเลือกหน่อยฉันก็เป็นหมาที่น่ารักและหมาปกตินะคะดูหน้าตาฉันสิหน้าตาน่าสงสารนะคะอ้าวตอนตอนนี้มันกลายเป็นหมาปกติแล้วนะคะเฮ้ยหมาต่างดาวมันสามารถ ลอกเลียนแบบได้เห็นไหมมันแปลงร่างได้หมาต่างดาวนะคะน่ากลัวหมาชิโร่เป็นไรอะชิโร่ชิโร่เศร้าหรอไม่ต้องเศร้านะฉันก็โดนปล่อยมาเหมือนกันนะชิโร่นะไม่ต้องกลัวนะจูบกันหน่อยไหมโอ้ยมันจะกัดฉันมันจะกัดฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะกัดฉันอย่ากัดฉันนะไอหมาชิโร่เฮ้ยโสดแม่มเลยกระโดดง่ำมึงง่ำง่ำเลยง่ำเลยนี่นี่เป็นไงเฮ้ยมีเจ้าของด้วยอ่ะเฮ้ยดูดิอิจฉามันจังเลยนะคะมันมีเจ้าของอ่ะเฮ้ยเศร้าอ่ะ เฮ้ยเศร้าจังมันมีเจ้าของด้วย ฉันเศร้าใจอ่ะฉันเป็นหมาที่ไม่มีเจ้าของ ฉันไม่อยากจะอยู่อีกต่อไปแล้วเออในเวลาที่ฉันจะต้องฆ่าตัวตายฉันไม่อยากจะอยู่แล้วฉันคิดถึงเจ้าของเก่าเหลือเกิน ลาก่อน say goodbye เออจมน้ำอ้าวไม่จม <laughs> ไม่จมนะคะทำยังไงก็ไม่จมน้ำเฮ้ยในที่สุดฉันก็ตายแล้วนะคะ ลาก่อนชีวิตของหมาบ๊ายบายโอ้ไม่นะเจ้าป๊อกป๊อกหมาของฉันฉันได้เบาะแสมานะคะว่าที่นี่มันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งไม่ไม่ตัวหนึ่งละมีหลายตัวนะคะ ว่ามันมันมันว่ามีหมาที่หน้าตาเหมือนฉันนะคะ มันหลุดหายมาแถวนี้ฉันจะมาตามหาน้องนะคะอันนี้เข้าได้ไหมคะเนี่ยอันนี้เปล่าวะไหนลองกินดูดิกินได้ไหมไม่ได้นะคะมันเป็นอาหารหมาไม่ใช่อาหารคน ไปหาข้างนอกดีกว่านะคะ ฉันจะต้องตามหาหมาของฉันให้ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณคุณคะเห็นหมาของฉันไหมคะอ๋อนี่มันหุ่นนี่มันไม่ตอบนะคะมันน่าจะเป็นหุ่นแหละฮัลโหลคุณคะคุณคะเห็นหมาของฉันไหมคุณเห็นหมาของฉันไหมคะชื่อป๊อกป๊อกนะคะ ป๊อกป๊อกแปลว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะเห็นไหมมึงไม่ตอบมึงเป็นใบ้หรือเปล่าเนี่ยอีบ้า มันไม่ตอบนะคะ ถามไอหมาชิโร่แล้วดิไอชิโร่มึงเห็นหมาฉันไหมคะชิโร่เห็นหมาฉันไหมหน้าตาเซื่อเซื่อซึมซึมหน้าตาเหมือนฉันเลยค่ะหน้าตาน่ารักเหมือนฉันเลยไม่มีใครตอบเลยนะคะมึงเป็นใบ้กันหรือไงวะอันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้นะคะฉันเศร้ามากเลยถ้าชีวิตนี้ฉันหาหมาของฉันไม่เจอถ้าคงจะต้องนอนตายตาไม่หลับอย่างแน่นอนจะทำยังไงกับชีวิตดี ประตูอะไรก็ไม่รู้นะคะฉันจะต้องลองเข้าไปดูเฮ้ยอะไรกันเนี่ยนี่ฉันโผล่มาที่ไหนแล้วเนี่ย Squid Game อย่างนั้นเหรอไม่ไม่นะอย่าบอกนะหมาฉันมาเล่น Squid Game หรอหรือไงวะน่าจะใช่นะคะโอโกวาอินที่คือบิดาเอาหยุดก่อนนะคะเอ้ยเกือบแล้วนะคะโอ้ย นี่ฉันจะต้องเจออะไรอีกวะเนี่ยโอเคไปค่ะฉันจะต้องตามหาหมาของฉันให้เจอให้ได้นะคะเฮ้ยหยุดค่ะเอ้ยหยุดหยุดหยุดนี่เลยเป็นยังไงไม่ได้แดกกูหรอกอีอีผมเปีย อีผมเปียงไม่ได้กินกูหรอกกูบอกเลยจะต้องตามหมาตามหาหมาให้ได้เอ้ยหยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะยังไงโอ้ยดูดิหน้าตามันน่ากลัวนะคะมึงแดกหมากูไปหรือเปล่านี่เธอแดกหมาฉันไปหรือเปล่าคะเธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะคะเออ เธอแดกหมาฉันไปหรือเปล่าอ๋อนี่ไงหมาของฉัน หมาของฉันฉันเจอหมาแล้วเธอมานี่เลยลูกอ้าวหมาของฉันน่าจะงอนนะคะ ไม่ หมาหมาของฉันหยุดเออตายนะคะเออจะโดนยิงป๊อกป๊อกรอแม่ด้วยป๊อกป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกแป๊กมึงรอกูด้วยป๊อกแป๊กติดตัวเมียแน่เลยแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามีเมีย ป๊อกแป๊กจะต้องอยู่กับแม่ตลอดไป ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไอ้ป๊อกแป๊กมึงวิ่งไปไหนเลยป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กโอ้ยป๊อกแป๊กมันไม่สนใจแม่เลยนะคะป๊อกแป๊กหยุดเดี๋ยวนี้ป๊อกแป๊กลูกแม่เออลองให้แป๊บป๊อกแป๊กจำฉันไม่ได้สงสัยอาจจะจมน้ำและความจำเสื่อมก็ได้นะคะถ้าแบบนี้เราจะต้องใช้ชีวิตและดำเนินหน้าต่อไปนะคะฉันจะไม่เอาหมามาเลี้ยงอีกต่อไปนะคะ ฉันจะได้ไม่ต้องเจ็บช้ำอีกต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ มันคือกองโจรหรือไง ฉันจะเข้าเข้าสังกัดโจรดีไหม เพื่อลบล้างโอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยกูทะลุได้ <laughs> ทะลุได้นะคะ อันนี้อะไร โจรสลัดอย่างนั้นเหรอ เราจะเข้าแก๊งโจรสลัดดีไหมคะ เออ เพื่อลบล้างอดีตชาติปัจจุบันนะคะ อุ้ยมีคนตายอยู่ตรงนี้ด้วยอะโอ้ยน่าจะเป็นโจรสลัดแน่เลยนะคะ อาจจะเป็นโจรสลัดนะฮะ ตอนนี้อาจจะไม่มีแล้วก็ได้ อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ โจรสลัดพวกนี้นะ ฉันจะขอตายอยู่ที่เกาะนี้แล้วกันนะคะ เกาะแห่งโจรสลัดในเมื่อหมาของฉันจำฉันไม่ได้ ลาก่อนทุกคน